เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะ เราจะพามาทำ quest ปลดล็อกสกิลของ Homunculus ของ Alchemist กันนะครับ ไอ้ quest นี้นะผมมันมีเงื่อนไขเดียวเลยก็คือ เราต้องเป็นอาชีพ Alchemist ขึ้นไปเท่านั้นนะผม เช่น Alchemist Genetic อ่า Bio อย่างเงี้ยนะผมคือคนที่ไม่เคยปลดโฮมุนแล้วเป็นสาย Alchemist ทั้งหมดอะไปสามารถสามารถไปปลดได้นะผมคือมันจะปลดสกิลนี้ออกมาได้แล้วเราจะสามารถอัพสกิลของโฮโมต่อได้นะครับผมก็คือสามสกิลนี้นะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำ quest กันดีกว่านะครับ quest นี้มันใช้ตังค์นิดหน่อยนะผมคือไม่ใช่แต่หรอกมันต้องไปซื้อของนิดนึงนะผมประมาณสักหมื่นหนึ่งก็ได้แล้วนะครับแล้วก็เราต้องไปทำ quest ที่ไลเฮาเซนนะครับผมก็จากพอนเทล่านะครับว้าไปอิสลูดก่อนพอมาถึงอิสลูดนะผมเราก็จะต้องไปที่เรือเหาะนะครับไปครับ วิ่งไปด้านขวาเลยนะผมเรือเหาะเนี่ยสามารถนั่งไปได้หลายที่นะผม สำหรับใครที่ไม่รู้นะผมเรือเหาะนี้มันสามารถนั่งไปได้หลายที่นะครับคุยกับ Airship Staff นะผมขึ้นไปอ่าเรือเหาะนี้มันจะมีสองเส้นนะฮะเปิด map ดูก็ได้นะผม จากอิสลูดนะครับอยู่นี่นะฮะจะเห็นว่าเอ้ยมันมีรูปเรือเหาะขึ้นไปใช่ไหมมันจะไปจูโน่กับตัวลาเชลนะผมด้านซ้ายนี่คือลาเชลข้างบนคือจูโน่นะผมและจูโน่เนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมสถานีนะผมจะไปได้อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น นี่ครับเส้นไลฮาวเส้นนะครับอินบลอดแล้วก็ฮูเกลนะครับซึ่งเราต้องไปเปลี่ยนเรือเหาะกันที่จูโน่นะผมแล้วก็ไปอีกเส้นหนึ่งเพื่อไปไลฮาวเส้นนะครับนี่ครับเราก็สังเกตตรงด้านบนเนี่ยแหละหรือว่าตรงข้อความด้านล่างก็ได้ว่าเอ้ยตอนนี้เรือเหาะถึงไหนแล้วกำลังจะจอดที่ไหนนะครับคือเวลาจอดเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดวาร์ปขึ้นมานะผมเราสามารถเดินออกไปได้นะผมซึ่งเนี่ยเขาก็จะมารอกันตรงนี้นะครับผมจนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับที่เขาต้องการแล้วเราก็ลงเรือเหาะไปนะผมระหว่างนี้เดี๋ยวก็รอก่อนละกันนะครับนี่ครับมันจะขึ้นข้างบนว่าจูโน่นะผมเราก็เตรียมลงได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเรือเหาะกันโอเคเมื่อออกมาจากเรือเหาะนะครับให้เดินลงไปตรงด้านล่างนะฮะเพื่อเปลี่ยนเรือนะครับมันเดินทะลุไม่ได้ไง ต้องลงมาด้านล่างก่อนนะครับปึ๊บนี่ครับถ้าจะกลับอิสลูดไปด้านซ้ายครับผมถ้าจะไปแล้วเส้นไปด้านขวานะฮะขึ้นด้านบนขึ้นไปเลยแล้วก็ไปขึ้นเรือเหาะต่อ เลี้ยวขวาไป เข้าไปเข้าไป อ่ะตรงนี้ก็รอเหมือนเดิมนะผมก็รอมันประกาศขึ้นว่าถึงไลฮาวเส้นแล้วก็ลงไปนะครับเอาละครับเรามาถึงไลฮาวเส้นกันแล้วนะผมนานจนเกือบหลับนะฮะ โอเคออกมาครับผมคุยกับอ่าตัวนี้นะผมปึ๊บแล้วก็ออกมาด้านนอกนะครับ เดินลงมาเลยมาถึงตรงนี้นะฮะให้ไปที่ ตัวร้านที่เป็นขายยานะครับผมร้านขายยาด้านตรงกลางเมืองนะครับ เดินไปเดินไปเราต้องไปซื้อของก่อนนะ ตรงนี้ครับผมฟื้บเข้าไปนะผมเข้าไปเลยเมื่อเข้ามานะผมให้ขึ้นไปที่ชั้นสามนะฮะ นี่ชั้นสองนะผมขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะครับที่นี่มันเป็นห้างนะฮะ ชึบนี่ขึ้นไปนะครับ ด้านซ้ายด้านซ้ายนะฮะปุ๊บจะเจอกับนี่ครับ Toy Supplier นะฮะ เราต้องซื้อแว่นตาหนึ่งอันนะผม Geek Glasses นะฮะหนึ่งอัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะผมแล้วก็ตัวหนวดนะครับผมอีก สามพันแปดร้อย นะครับคือเอาไว้ปลอม เอาไว้ปลอมตัวนะผมเราเป็นภารกิจปลอมตัวนะฮะวันนี้ใส่เข้าไปครับผมปุ๊บเรียบร้อยครับปลอมตัวเสร็จแล้วนะครับเมื่อปลอมตัวเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเดินไปตรง ด้านซ้ายนะครับตรงที่เป็นรูปคล้ายๆกล่องนั่นแหละครับ ไปครับเดินขึ้นไปเลย โอเคเมื่อเข้ามานะครับให้เดินเข้าไปด้านในเลยนะฮะ ลึกๆหน่อยนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายนิดนึงครับผมเจอบันไดไม่ต้องขึ้นบันไดนะออกมาทางด้านซ้ายครับผม แล้วก็ซ้ายไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะครับ เดินเลาะมาตามกำแพงนะฮะเดินขึ้นไป ตรงนี้นะผมอย่าลืมใส่แว่นตาแล้วก็แว่นเอ้ยแล้วก็หนวดด้วยนะผมแล้วก็คุยกับกาดนะครับผมปุ๊บ อ่าเราสามารถผ่านเข้ามาได้นะผมแล้วเดินเข้าไปด้านในนะครับฉันได้ยินข่าวลือว่าพวกฉวยโอกาสจากรูนวิ่งไก่กำลังพยายามหลบหนีเข้าไปข้างในฉันรู้ว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ล้มเหลวแน่นอนแต่ แต่เองนั่นแหละพาล้มเหลวนะผมไปไปทางด้านขวาต่อนะครับ จุดๆๆนะครับวันนี้อากาศดีเนาะใช่ ใช่จ้าไปแล้วจ้าพอมาถึงห้องนี้นะครับเดินขึ้นไปด้านในเลยนะผมขึ้นบนไปนิดๆนะคุยกับคนนี้นะครับผมอ่าเจ้าคือผู้ศึกษาด้าน Academy ใช่ไหม เจ้าคือผู้ศึกษา Alchemy ใช่ไหมครับผมก็ เจ้าคือผู้ศึกษา Alchemy ใช่ไหมอ่าเขาก็บอกมานะผมก็คุยกับเขาไปนะผมคุยไปเรื่อยนะฮะจนกว่าจะมีให้เลือกว่าเอ้ยสอน Alchemist ให้ สอนการใช้โฮมูลให้หน่อยนะฮะ นี่ครับผมเขาพูดเริ่มพูดเรื่องโฮมูลแล้วนะฮะนี่โปรดข้าสอนเกี่ยวกับทักษะ Homunculus นะครับให้ข้าสอนเหรอข้าได้ยินไม่ถนัดเลยนะครับนี่ครับเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่สอนให้หรอกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมเราไปให้คนอื่นช่วยได้นะครับ เดินลงมานะฮะ คุยกับคนนี้ครับผมเขาจะสอนเรื่อง skill วอปไซต์นะครับผมอ่าก็สอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนะครับจากนั้นนะผมเดินไปทางด้านซ้ายอีกนะครับปึ๊บจะเจอคนนี้นะผมคุยอีกนะฮะนี่เขาจะสอน core Homunculus นะครับผมแล้วก็อันนี้คือวิธีการสร้างครับผมก็คือหนึ่ง glass tube นะผมหนึ่ง Seed of Light นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่สมาคม Alchemist ที่ผมทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตอนเปลี่ยนอาชีพนะฮะแล้วเราก็ออกไปด้านนอกครับผมเราต้องไปหาอีกคนหนึ่งนะฮะ อ่าด้านนอกเลยครับผมอ่าหลบอากาศไปอากาศดีเนาะนะครับผมเพราะเองเลยเนี่ยนะฮะ มันถึงหลุดลอดสายตามาได้เนี่ยโอเคเมื่อออกมาด้านนอกครับผมจะเห็นรูปเตียงบน minimap ใช่ไหมให้ไปที่รูปเตียงครับผมมันคือโรงแรมนะครับไปเลยวิ่งไปเลยนะฮะ นี่ครับเข้าไปด้านใน เข้ามาปุ๊บออกขวาไปนะครับ ปุ๊บให้มาคุยกับคนนี้อ่าเมื่อคุยเสร็จเมื่อคุยนะผมเขาจะสอนเรื่องว่า Homunculus Resurrection นะผมก็คือการชุบชีวิตนั่นเองนะผมก็เรียบร้อยนะผมกลับไปที่ห้องเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเข้ามานะครับผมก็กลับไปคุยกับไอ้ตัวนี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่าเขาก็จะถามคำถามเรานะผมให้พิมพ์นะครับก็คืออันแรกเนี่ย skill ที่เรียก Homunculus ออกมานะครับก็คือ Vaporize นะฮะข้อที่สองก็คือบอกชื่อของสิ่งที่จะใช้เรียก Homunculus ในครั้งแรกครับผมก็คือ เอ็ม บริโอ นั่นเองครับผมอันที่สามก็คือ Homunculus นะครับผม Resurrection นะฮะยาวนิดนึงนะครับผมปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเรามีคุณสมบัตินะแต่ก็ยังไม่สอนให้เรานะครับไปครับออกไปอีกรอบนึงนะฮะเราต้องไปหาทางเกลี้ยกล่อมเขาให้ได้นะครับ อ่าอีกแล้วนะฮะโอ้โหหลุดทุกอันนะครับกาดตกนะเราเนี่ย เมื่อออกมาด้านนอกนะครับผมจะเห็นไอ้ตัวแว่นขยายด้านขวานะครับขวาบนบนหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ขวาสิตรงกลางกลางบนน่ะนะครับที่ก่อนออกนอกเมืองด้านบนน่ะนะฮะให้ไปที่แว่นขยายตรงนั้นก่อนนะครับมันจะมีบ้านอยู่ในนั้นนะผมเราจะไปคุยกับลูกชายของ เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้นะผมว่าเฮ้ยช่วยคุยกับพ่อหน่อยนะฮะเราอยากเรียน skill นี้เหลือเกินนะครับผมอยากมี Homunculus นะครับช่วยไปเกลี้ยกล่อมให้หน่อยนะฮะ ก็เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับแบบนี้ โอเคแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรง เอ็น พี ซี แว่นดำแล้วเลี้ยวขวาไปนะผมบ้านตรงนี้เข้าไปเลยเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเลยเลย <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับปึ๊บ โอ้ Alchemist เจ้าเท่มากนะฮะ คุยคุยคุยนะครับผมเออคุยไปนะฮะโอเคเมื่อคุยเสร็จนะผมก็กลับไปคุย เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมไปวิ่งกลับกลับเข้ามาในห้องนะครับผมก็กลับไปคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะปึ๊บ โอเคนี่ครับผมฟึบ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 คุยไปเรื่อยๆนะฮะคุยคุยคุยนะฮะปึ๊บคุยไปนะครับผมอ่าคุยไปอีกเรื่อยๆเลยบอกเลยว่าคุยไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีให้เลือกว่าจะสอนเราอ่ะนะครับจนแบบเอ้ยเขาไม่ไม่คุยกับเราแล้วนะผมนั่นคือแสดงว่าเราจบ quest แล้วนะผมเราจะได้ skill นี้มาแล้วนะครับ skill นี้เนี่ยมันไม่มีอะไรครับผมมันกดใช้ไม่ได้ด้วยเป็น skill passive นะผมแต่เวลาเรามี job เนี่ยเราจะสามารถอัพสายนี้ได้แล้วนะครับก็คือเรามีทางผ่านแล้วไงนะฮะจะอัพสามอันนี้ได้นะครับผมซึ่งเอาไว้เดี๋ยว point ผมมีแล้วเนี่ยก็จะอัพไอ้พวกนี้ได้เองนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวเรียกโฮมุนนะครับผม skill นี้เป็น skill เรียกโฮมุนนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเราต้องมี เอ็ม บี โอ ก่อนนะผมแล้วมันจะสุ่มโฮมุนครั้งแรกออกมานะผมตัวแรกนะครับ skill นี้เป็น skill เก็บโฮมุนนะครับก็คือคือถ้าเราแบบไม่ได้ต้องการใช้โฮมุนเนี่ยก็สามารถใช้เรียก skill นี้เก็บเอาได้นะผมแล้วก็ถ้า มีสถานะเก็บอยู่เนี่ยเราสามารถเรียกตัวนี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วย skill นี้นะผม Call Homunculus เนี่ยนะครับส่วน skill นี้ใช้เมื่อ Homunculus เราตายนะครับจะสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็น skill คร่าวๆเนาะส่วนเรื่อง Homunculus แบบเจาะลึกเนี่ยก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวจะเรียกโฮมุนให้ดูนะครับผมผมไปซื้อมาแล้วนะฮะ เอ็ม บี โอ นะครับผม เอ็ม บี โอ นะฮะซึ่งอันนี้ผมซื้อต่อคนอื่นมานะผมก็เนี่ยเดินหาเอาในพอนเทล่านี่แหละหรือไม่งั้นก็ใช้ใบ search ของหาเอานะผมเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยครับผม เอ็ม บี โอ นะฮะแล้วเราก็ต้องมี skill Call Homunculus นะผมเดี๋ยวมาเรียกกันมาดูกันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรนะครับกดนะครับปึ๊บ ออกมาแล้วนะครับผมเป็นนกน้อยนะฮะกดคลิกขวาดูได้นะฮะ นี่ครับเป็นน้องนกนะครับผมไม่ใช่นกน้ำเงินด้วยเป็นอีนกนี่ <laughs> นกไม่สวยอะตัวนี้นะผมมีนกสวยกับนกไม่สวยอยู่นะครับ อ่ะถ้าเราไม่ชอบใจเราสามารถกด delete ได้นะแต่เราต้องไปเสีย เอ็ม บี โอ ใหม่ในการ เอามาเรียกใหม่นะผมคือเรากด delete ปุ๊บเหมือนปล่อยเข้าป่าไปนะครับ เราก็ต้องไปหา เอ็ม บี โอ มาแล้วก็มากด call Homunculus ใหม่นะครับซึ่งตรงนี้นะผมเราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้นะผมแล้วดู skill มันได้นะฮะอันนี้คือให้อาหารนะผมตรงนี้เป็นการติ๊กให้อาหารอัตโนมัตินะครับนี่ครับ Homunculus กินอาหารเอง on นะครับผมแต่ มันมี bug อยู่บางทีนะผมเช่นเปลี่ยน map อะไรพวกนี้นะผมก็เช็คให้ดีละกันว่าเอ้ยมัน auto อยู่นะถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็คือถ้าเราเปลี่ยน map หรือวิ่งอะไรพวกนี้นะผมก็มาติ๊กใหม่ดูนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโฮมุนหนีไม่รู้ด้วยนะโอเคครับจบคลิปจริงๆแล้วสวัสดีครับ